สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา ตัดคิ้วกับตัดขนจมูกนะครับ ด้วยกรรไกรเนี่ยครับมันจะมีกรรไกรนี้ ที่สามารถตัดขนจมูกได้ ผมก็มาดัดตัดคิ้วด้วยเวลาคิ้วยาวแบบเป็นหนวดมังกรออกมานะครับ จริงหาซื้อตามเซเว่นก็ได้ หรือว่าลองดูในลิงก์ดูก็ได้นะครับเผื่อขี้เกียจออกจากบ้าน ก็ตัดคิ้วก่อนละกันนะครับ เอาหวีมาอันนึง บางๆหน่อยก็ได้นะครับเป็นหวีนี้มันมีถี่กับไม่ถี่ ผมก็เอาด้านถี่นี่ครับ ดูนะครับ มันจะมียืดออกมาอย่างเงี้ยครับ ก็ตัดจ้วบ ไม่แหว่งแน่นอนครับ เพราะว่าเรามีหวีรองนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ บางคนผมไม่ตัดให้เพื่อน บางคนเขาก็ไม่ชอบครับ เขาแบบเป็น เขาเรียกอะไร โหงวเฮ้ง โหงวเฮ้ง แต่ผมว่ามันยาว เกินไปมันก็แต่งหน่อยก็ได้ครับ เราไม่ได้กันนะครับ เราแค่ แต่งให้มันยาวก็เหมือนผมนะครับ มันก็เหมือนผมนะครับ ตัด นี่ครับ มันจะมียาวๆอยู่ นี่เราก็หวีขึ้นหวีลง มันจะมีหวีขึ้นหวีลงไป ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ เริ่มยาว เดือนละครั้งครับ มันจะยาว ก็เหมือนผมอะเนาะ พอแก่แล้วมันก็จะยิ่งยาว ให้เป็นทรง เนี่ยครับ เอาหวีไล่ไปเรื่อยๆ ตัด ตรงปลายอีกหน่อยหนึ่ง นี่ อ่ะ หวีหน่อยดิ อืม ได้ โอเคไหมครับ ทีนี้ก็มา พูดถึง ล้างก่อน ขนจมูกนะครับ นะครับ เราก็ตัด คือกรรไกรแบบนี้ขอโทษทีนะครับ ตัดขนจมูกให้ดู กรรไกรแบบนี้เห็นไหมครับ มันจะมีกันบาดอยู่ตรงปลายครับ มันจะดีอย่าง เพราะฉะนั้นมันสำหรับใช้ ตัดขนจมูกโดยเฉพาะนะครับ เล็มที่มันยาวๆออกมาก็พอแล้วครับ ไม่ให้มันยาว แซงหน้าครับ อันไหนแซงหน้าเราก็ตัดไป มาเนี้ยครับ เรียบร้อย มันจะมีคลิปที่ผมโกนหนวดนี่ผมเพิ่งโกนหนวดไปใช้เนี่ยครับ มีโกนหนวดธรรมดาอย่างเงี้ยครับ โกนไปแล้ว เคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ใช้ใบอย่างนี้ประหยัดมาก กล่องละยี่สิบบาทครับ มี มีอยู่ห้าใบ หักครึ่งก็ได้ทั้งหมดสิบใบครับ ใบหนึ่งก็ใช้เป็นเดือนครับ คุ้มไม่รู้จะคุ้มไง คมเห็นไหมครับ ไม่มีตอเลยครับ โกน ลองไปดูคลิปดูนะครับ ผมว่าโอเคเลย อย่ากลัว ลองตัดดู โชคดีครับ สวัสดีครับ